โลก บ้านของเราเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4,540 ล้านปีก่อน ในยุคแรก โลกเป็นเพียงก้อนหินร้อนที่ปกคลุมด้วยภูเขาไฟและลาวาเดือด เวลาผ่านไปน้ำเริ่มก่อตัวจากไอน้ำที่ควบแน่น กลายเป็นมหาสมุทรแรก และนี่คือจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเซลล์แรก สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้ วิวัฒนาการช้าๆ นานนับพันล้านปี จนเกิดสิ่งมีชีวิตที่ใช้พลังแสงอาทิตย์ อย่างสาหร่ายและไซยาโนแบคทีเรีย พวกมันคือผู้สร้างออกซิเจนแรกของโลก ออกซิเจนเปลี่ยนชั้นบรรยากาศ และทำให้สิ่งมีชีวิตซับซ้อนเริ่มปรากฏ สัตว์ทะเลโบราณแปลกตาเต็มไปทั่วมหาสมุทร ต่อมาพืชเริ่มขึ้นบนบก โลกจึงมีสีเขียวเป็นครั้งแรก สัตว์เริ่มตามขึ้นฝั่ง และวิวัฒนาการเป็นสัตว์เลื้อยคลาน จนกระทั่งไดโนเสาร์ครองโลกนานกว่า 160 ล้านปี แต่แล้วดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน โลกเข้าสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์และเปิดทางให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรุ่งเรือง หนึ่งในนั้น วิวัฒนาการเป็นมนุษย์ยุคแรก มนุษย์สร้างภาษา วัฒนธรรม และสังคม เราสร้างอารยธรรมจากอียิปต์ กรีก จีน อินเดีย เวลาเพียงไม่กี่พันปี มนุษย์เปลี่ยนโลกไปอย่างมหาศาล เราสร้างเมืองยักษ์ เทคโนโลยี และเดินทางไปสู่อวกาศ แต่โลกกำลังเผชิญวิกฤต ภาวะโลกร้อนและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม บ้านหลังเดียวของเราต้องการการปกป้อง นี่คือเรื่องราวของโลก ดาวเคราะห์ที่ยังคงมีชีวิต และขึ้นอยู่กับเราในการรักษามันไว้